สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเฉลิมพลประจำ SS Channel ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำลำโพง Giga Party Audio ของ Samsung นะครับรุ่น ห้าสิบ นะครับขนาด ห้าร้อย วัตต์นะครับขนาด ห้าร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส อันนี้คือเป็นวัตต์แท้ของเราเลยนะครับตัวนี้เป็นลำโพง Giga Party ดีไซน์เป็นสามเหลี่ยมนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับสีดำดีไซน์สามเหลี่ยมดูสวยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเหมือน tower นะครับความสูงนะครับเป็น tower สูงนะครับ ให้กำลังขับอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับตัวนี้สำหรับฟังก์ชันนั้นนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับบลูทูธหรือว่าจะเป็นเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบคอมพิวเตอร์ พี ซี บ้านก็ได้นะครับหรือว่าจะแท็บเล็ตนะครับตัวนี้ก็สามารถจะเชื่อมต่อได้นะครับสำหรับนำไปร้องคาราโอเกะนะครับนำไปร้องคาราโอเกะที่บ้านหรือว่าเชื่อมต่อฟังเพลงเบาๆอยู่ในห้องนะครับเป็นระบบ bass booster นะครับปรับเสียงเบสให้กระหึ่มได้นะครับตรงที่ฟังก์ชัน bass booster ของเรานะครับเพิ่มอรรถรสในการรับฟังมากขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้มันสะใจนะครับสำหรับเอาไปจัดปาร์ตี้ที่บ้านได้ของเราในความสนุกสนานนะครับสำหรับไฟนะครับก็สามารถที่จะ control ได้นะครับตัวไฟนะครับสามารถที่ปรับเป็นตัว Thunder นะครับ ให้กระพริบไวขึ้นนะครับ Thunder เป็น Star นะครับ Star ก็จะช้าลงนิดนึงนะครับก็ เป็น off เราสามารถที่จะปิดโหมดไฟได้นะครับสามารถที่ปรับตามเป็น ambient นะครับโหมดละค้างก็ได้นะครับ ambient นะครับค้างไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นปาร์ตี้นะครับครับไฟก็จะกระพริบนิดนึงนะครับหรือว่าจะเป็น Thunder เป็น dance ก็ได้นะครับตามจังหวะเพลงของเรานะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ไปดูด้านหลังกันครับตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีนะครับ grouping กด pairing สำสำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือหรือว่า แท็บเล็ตนะครับเราต้องกดทุกครั้งเพื่อที่จะให้ลำโพงแผ่ขยายสัญญาณบลูทูธนะครับจับคู่กับมือถือนะครับก็จะได้เห็นลิงก์เครือข่าย ดีขึ้นได้ดีขึ้นนะครับจับคู่ได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ตัวสเตอริโอนะครับสามารถที่จะปรับเสียงเป็น S Stereo ได้หรือว่าตัว group group play นะครับเราซื้อไป สองสาม เครื่องนะครับก็สามารถที่จะลิงก์ให้ออกเป็นเสียงเดียวกันได้นะครับเอาไว้ตามมุมห้องต่างๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องต่อสายนะครับ group group ให้เป็นเสียงเดียวกันนะครับตัวนี้ สำหรับ เอ ยู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะต่อแจ็คเล็กได้นะครับจากมือถือก็ได้ใช้แบบสายก็ได้นะครับตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี บ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นแจ็คเล็กแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับขาวกับแดงนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเครื่องเล่นนะครับด้านจากด้านนอกได้อาศัยเสียงจากด้านนอกมาเข้าให้ตัวนี้เป็นขยายได้นะครับตัวนี้หรือว่าจะเอาก็ได้นะครับเอาไปอีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะครับ Audio มี in กับมี out เอาขาวกับแดงออกไปด้านนอกได้เหมือนกันนะครับ ใช้เสียงเดียวกันกับตัวนี้เป็นกำเนิดเสียงนะครับ หรือว่าไมค์นะครับ ไมค์มีหนึ่งไมค์นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้เป็นไมค์ลอยเข้ามาเสียบได้หรือว่าเป็นไมค์สายก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งไมค์ก็สามารถที่จะเป็นไมค์แพ็คคู่นะครับ ใช้เป็นไมค์แพ็คคู่ได้เป็นไมค์ลอยนะครับ หรือว่าจะ ตัวนี้เป็นตัว volume นะครับ เบาแรงของไมค์นะครับ เป็นการตัวตัวปรับไมค์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Echo นะครับ เป็นตัว Echo นะครับ เราสามารถปรับเบาแรงได้หรือว่าตามเสียงที่เราต้องการนะครับ สำหรับพอร์ต ยู เอส บี นะครับ เราให้สองพอร์ตนะครับ สามารถที่จะเสียบ ยู เอส บี รันต่อเนื่องได้นะครับ รันเพลงต่อเนื่องเราไปอัดเพลงมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะรันเพลงต่อเนื่องมีสองพอร์ต ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูด้านหน้า เดี๋ยวเราจะทดลองเสียงกันนะครับ ตัวนี้นะครับ เรา เสียงนะครับ ก็จะมีเสียงมาจากที่อยู่ในตัวเครื่องแล้วนะครับ เรากดแช่ไว้ประมาณห้าวินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับ กดแช่ไว้ก่อนนะครับ ประมาณห้านาที ลองฟังเสียงกระหึ่มเลยนะครับ สุดยอด เป็นไงบ้างล่ะครับ เสียงกระหึ่มไหมครับสำหรับร้องคาราโอเกะหรือว่าฟังเพลงนุ่มๆอยู่ที่ที่บ้านนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ใช้ฟังก์ชัน คาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวเราเปิดร้องคาราโอเกะกันนะครับ นะครับ เราลองไมค์กันก่อนนะครับ ตัวนี้นำไปร้องคาราโอเกะก็ได้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะอยู่ที่บ้านก็เหมาะสมดีนะครับ กลับมาทำไม ฉันลืมเธอไปหมดแล้วต้องขอโทษขออภัยนะครับกลัวเจ้าของลิขสิทธิ์เขาเพราะจริงๆนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า อ่าเรามีรีโมทให้ด้วยนะครับ ตัวปิดเปิดนะครับ หรือว่าจะตัว volume นะครับ เบาแรงเราสามารถที่ control ได้ผ่าน ตัวรีโมทคอนโทรลของเราได้ ปรับเบสก็ได้นะครับ ปรับตัว sound mode ก็ได้ ปรับตัว light นะครับ เราจะปิดเราจะเปิดก็ได้นะครับ หรือว่าจะปรับตัวซอสก็ได้นะครับ ซอสเป็น ยู เอส บี เป็นตัว ตัวบลูทูธก็ได้นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ เราปรับได้หมดเลยครับ control ได้จากโทรศัพท์มือถือ หรือลูกค้าท่านใดที่ ใช้โทรศัพท์มือถือก็สามารถที่จะโหลดแอปนะครับ เข้าไป Google Play App ได้นะครับ สามารถที่จะโหลดแอปลำโพง Giga Party Audio สามารถที่ control จากมือถือก็ได้นะครับ ตามไฟก็จะขึ้นตามจังหวะเพลง เปลี่ยนเพลงนะครับ ตัวนี้ก็บอกว่าสะดวกสบายในการใช้งานของลำโพง Giga Party Audio ตัวนี้นะครับ ขนาด ห้าร้อย วัตต์ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับราคาย่อมเยาครับ ราคานะครับ ราคาช่วงนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ จากราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นกับเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะวันนี้นำมาจัดรายการกับ ที่นี่ของเรานะครับ เหลือเพียง เจ็ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ยังไม่พอเรามีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์กับบัตรเครดิตชั้นนำไม่ว่าจะเป็นแบงก์กสิกร แบงก์ไทยพาณิชย์ แบงก์ เค ที ซี หรือว่ากรุงศรีเครดิตการ์ด เราให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง หก เดือนกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ